ครับสวัสดีนะครับวันนี้วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้ฝนฟ้าก็ห่างหยุดตกแล้วนะครับก็เลยมีโอกาสว่าจะไปเที่ยวลาวกันนะครับตอนนี้ผมออกจากเชียงใหม่มาถึงที่แม่ขจานนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่อำเภอเทิงนะครับ เพื่อที่จะไปเจอสมัครพรรคพวกและจะพรุ่งนี้นะครับจะข้ามไปลาวนะครับอันนี้ก็คือพยานพาหนะนะครับของผมที่ใช้ในการขับขี่ ลาวนะครับ ก็เป็น เอ็กซ์ อาร์ บาจา สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ จะลองเอาไปเที่ยวเที่ยวกันนะครับ ในระหว่างทางนะครับมันจะมีจุดชมวิวกวานพะเยานะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูกันนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับจากเส้นทางวังเหนือมาพะเยานะครับ อ่าข้างเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือกวานพะเยานะครับ อยู่ไกลๆนู่นนะครับ อ่าเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับ เหมาะสำหรับอ่าการมาท่องเที่ยวพักผ่อนนะครับ มีคนต่างชาติด้วยครับ ครับตอนนี้ก็จะเข้าอำเภอจุนนะครับ อำเภอจุนเชียงรายนะครับก็มาแวะทานข้าวกลางวันที่ร้านปอเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นยาจีนนะครับต้นตำรับนะครับถ้าผ่านมาก็ มาแวะได้นะครับ อันนี้เขา ทำน่าทานมากหอมนะครับเนี่ย ต้นตำรับนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก่อนถึงอำเภอจุนนะครับประมาณสิบห้ากิโล นี่นะครับหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับโอ้น่าทานมากนะครับคนเดินทางแบบเราก็ต้องกินเกาเหลาข้าวเปล่าแล้วครับดักท้องไว้ก่อนนะครับเสียพลังงานเยอะ เติมน้ำมันรถจากเชียงใหม่มานะครับเต็มถังนะครับ มาถึงอำเภอเทิงนะครับ หมดไปประมาณ เจ็ดจุดหก ลิตรนะครับก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ครับคืนนี้ก็จะพักกันที่นี่นะครับ ชื่อโรงแรมแสนวิวโฮเทลนะครับ ก็ห่างจากชายแดนไปประมาณสักเจ็ดสิบโลครับพรุ่งนี้เราจะเดินทางต่อนะครับ คืนนี้เรามาพักที่นี่ก็ระยะทางจากเทิงนะครับไปเชียงใหม่ก็ประมาณสองร้อยสามสิบสามกิโลนะครับก็หมดค่าน้ำมันไป เจ็ดจุดหก ลิตรนะครับก็ตก สองร้อยห้าสิบบาทก็ คิดดูแล้วก็ละ ประมาณเก้าสิบสามสตางค์ต่อลิตรนะครับสาเหตุที่คิดอย่างนี้ก็เพราะว่าเราจะได้คำนวณได้นะครับว่ารถเราเนี่ย มันใส่น้ำมันได้กี่กิโลและจะวิ่งได้ประมาณสักกี่กิโลได้เต็มถังนะครับ